สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เรามาผัดพริก หมูผักบุ้งซอยนะคะนี่ค่ะอุปกรณ์นะคะเนื้อหมูลวกแล้วนี่ผักบุ้ง นี่ก็พริกนะคะ ที่เราปรุงรสแล้วนะ อันนี้เราก็จะ ใส่ไปเลยค่ะ เขาปิดผ้าแม็กอยู่นะคะ ไม่ถนัด ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย เครื่องปรุงรสเราใส่ไปแล้วนะ เราไม่ต้องไปใส่แต่น้ำปลา เหยาะน้ำไปนิดนึงค่ะ ผัดพริกหมูผักบุ้งซอยค่ะ ใส่หมูนะคะ ใส่หมูลงไปจ้ะ ครับ พริกหมูผักบุ้งเราเอามาซอยนะคะเป็นผักบุ้งไทยนะคะ เพิ่มน้ำค่ะเราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะเพิ่มน้ำค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ใส่ผักบุ้งนะคะเราไม่ได้ลวกแต่เป็นผักบุ้งซอยสดนะคะ เราเอามาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้จะผัดนานหน่อยนะคะเพราะจะให้ผักบุ้งเขาสุก เราไม่ต้องใส่ใบอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะเราใส่ผักบุ้งซอยไปแล้ว ให้เขานิ่มๆร้อนๆ นี่ค่ะให้ร้อนๆเลยจ้ะ แบบผัดธรรมดานี่แหละค่ะ ผักบุ้งเรามาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ขออภัยนะคะไปอายออก มันต้องมีน้ำขลุกขลิกนะคะ น้ำต้องหยอดออกไปเราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ รสชาติเป็นไงบ้างเพราะว่าเราจะให้ผักบุ้งนิ่มๆนะคะมันก็ต้อง ผัด ค่ะชิมดูก่อนจ้ะ ตักมาชิมนะคะ ผ่าอีกนิดนึง ผมคิดไม่ได้เลยตาม ใส่น้ำตาลทรายแดง เสร็จแล้วค่ะ เติมไปนิดหน่อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดพริกผักบุ้งซอยนะคะจะแซ่บๆเลยจ้ะ เตรียมจานเลยนะจ๊ะ เพราะเราต้องให้ผักบุ้งเขานิ่มนะคะถึงจะอร่อย เราซอยนะคะหมดเลยนะคะ ผักบุ้งซอยเป็นชิ้นเล็กๆมันจะผักกินแล้วจะนุ่มนะคะกินง่าย ไม่ต้องใส่ผักอะไรค่ะโหระพาใส่แต่ผักบุ้งซอยนะคะ ผัดพริกผักบุ้งซอยนะคะรสอร่อยแซ่บๆนะคะ ให้น้ำแห้งหน่อยนึงนะคะผัดไปมานี่แหละค่ะ ค่ะมันจะร้อนขึ้นนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ เราจะตักขึ้นเลย ไป นี่ค่ะ ตักเลยจ้า นี่นะคะอันนี้จะร้อนหน่อย ไปเห็นกระทะนะคะควันขึ้นค่ะนี่ค่ะ ผักบุ้งซอยนะคะซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ แค่นี้ก็อร่อยได้เลยนะคะผักบุ้ง วิตามินสูงมากเลยนะจ๊ะ กินพวกผักผลไม้นี่แทนยาได้สบายเลยนะคะ ไม่ต้องไปกิน ยา ให้มันเยอะหายจากโรคก็กินพวกผักผลไม้ผัก ก็จะเป็นวิตามินที่ ดีที่สุดนะคะนี่เราก็ผัดลงไปแล้วนะคะนี่ค่ะ ค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกัน คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ